คุณหมอแบงค์ครับ ไนเตรตในอาหารอันตรายไหมครับ
ไนเตรตนะครับ เราต้องแยกก่อนว่ามาจากอาหารชนิดไหนครับ ถ้าไนเตรตมาจากกลุ่มผักผลไม้ครับ จะดีกับสุขภาพครับ ไม่ได้อันตรายครับ จะบำรุงหลอดเลือดครับ เพราะไนเตรตเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นไนตริกออกไซด์ครับ ซึ่งตัวไนตริกออกไซด์นั้นเนี่ยทำหน้าที่ขยายหลอดเลือดเราครับ สำหรับใครที่เป็นโรคสมองเสื่อม อัลไซเมอร์ หรือหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดปอดตีบ การที่มีไนตริกออกไซด์เพิ่มขึ้นเนี่ย ออกซิเจนจะเข้าไปยังเนื้อเยื่อของคุณได้ดีขึ้นครับ จะทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นเมื่อกินผักที่มีไนเตรตครับ แต่ไนเตรตที่อยู่ใน processed meat หรือเช่นเนื้อสัตว์แปรรูป แฮม หมูยอ ไส้กรอก ตัวนี้ครับจะเปลี่ยนไปเป็นไนโตรซามีนครับ ไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นไนตริกออกไซด์ ไนโตรซามีนตัวนี้เองครับ เป็นสารก่อมะเร็งครับ เพราะฉะนั้นไนเตรตขึ้นกับว่ากินอาหารชนิดไหนครับ ถ้ากินจากผักผลไม้ดีกับสุขภาพ แต่ถ้ากินจากเนื้อสัตว์แปรรูปส่งผลเสียกับสุขภาพครับ